สวัสดีค่ะลุงคืน
ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนครับ FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมกลับมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับลุงคืนอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะงวดผ่านมาลุงคืนให้215เนาะคุณลุงเนาะ
ครับแม่นแม่น
เลขออก21ค่ะท่านผู้ชมก็หวังว่า
เออ
FC ทางบ้านสิโชคสิหมานนำคุณลุงเนาะ
เออ เออบ่ได้
เห็นเลขตัวสีแดงแม่นบ่คุณลุง
วันว่าเห็นตัวสีแดงครับ
อยู่ขวดหินเนาะ
เอออยู่ในขวดหิน
ค่ะ เห็นกบตัวบักใหญ่เลยเนาะคุณลุงเนาะค่ะคัน
เออ แม่นแม่นแม่น
FC ทางบ้านตัดเลนก็คือสิหมานอยู่รอบนี้ก็
ตัดหน้าตัดหลังก็สิมาอยู่บนล่าง
รอบนี้คุณลุงก็ฝันอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับฝันอีกครับ
ค่ะฝันว่าจั่งใดคุณลุง
โอ้งวดนี้ว่าฝันว่าไปนั่งเล่นกับหมู่ฝันเห็นเครื่องบินมันต่อสู้กันหมันว่าห้วย แต่คุยกันกับหมู่ว่ามันเกิดสงครามโลกบ่มันยิงจรวดใส่กันเนาะ
ค่ะ
มันก็ยิงกันโดนน่ะก็นั่งพากันนั่งเบิ่งบัดนี้มันตกบัดคันหนึ่งมันยิงมันตก ก็เลยไปว่าพากันไปเบิ่งว่ามันตกแถวๆนี้ใกล้ๆว่ามี คนตายบ่ว่าไปเบิ่งมีฝรั่งบ่ ไปเบิ่งเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเครื่องบินแบบว่าเครื่องบินไร้คนขับนะเครื่องบินสมัยใหม่มันซะ
ค่ะ
แต่ว่าในหัวมันนั่นขาดถูกยิงว่าในท้ายมันเขียนว่า UN 859
โอ
เออ้ ก็ว่าห้วยเว้ากันกับหมู่ว่านี่เครื่องบินสหประชาชาติบ่เว้ยว่ามันเป็นแนวนี้ว่าซั่นดอกมัน
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยว่า ตัว859นี่ก็เป็นสีแดงคือกันเด้เออ
แดงอีกคือเก่า
แดงอีกคือเก่าแต่ว่าอัน UN น่ะเป็นสีขาว
อืม อื
ตัวหนังสือเป็นสีแดง
มค่ะ
ก็เลยว่า ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ว่าป้าฝันเลขอีกบ่คือน้ำใจเนาะ
ค่ะ
ว่าต่อสู้กันหลายหลายลำเด้เครื่องบินน่ะ
โอ้หลายลำเลย
เออหลายลำว่าแต่สิมีคนตายเลยไปเบิ่งนะมันตกลงบ่ไกลปานใดยังไปเบิ่งก่อนนะว่า
ค่ะ
ไปเบิ่งเพิ่นเป็นเครื่องบินหลายคนขับ
อื
เออเครื่องบินแบบหัวมันทันสมัยตัวเนี่ยฝรั่งสู้กันว่าเครื่องบิน
ม บ่มีคนขับ
บ่มีคนขับ
คล้ายๆว่าเป็นเครื่องบินรบเนาะคุณลุงเนาะอ๋อ
เครื่องบินรบเครื่องบินรบเครื่องบินติดหัวจรวดบังคับวิทยุคือจะได้กับบ่ฮู้นำเขานี่ล่ะเออ
ค่ะ แต่ว่าหลายลำ
หลายลำต่อสู้กันในให้กว่าหนังสงครามมันซะเออ้
โอ วืนวันวืนวันเลยบ่
มันแบบยิงบ่ถือกันลบหน้าลบหลังมันปีนแวบๆๆๆนั่นมันต่อสู้กันน่ะนะเออ
โอ้ ค่ะ
เออ
ฝันแปลกเนาะคุณลุงเนาะ
ฝันแปลกว่าฝันจงว่าฝันเกิดสงครามโลกครั้งที่สามบ่ลุงก็คือในใจลุงนะว่า
โอ้ค่ะ โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
เออว่าเออ
ลุงคืนนี้มักสิมีความฝันแปลกๆมาเว้าให้ FC ฟังเนาะโอ้ค่ะ
เออ แปลกๆหมู่ยังว่าเออใจว่าโอ้สงครามโลกบัดนี้คนตายหมดเด้อหลังโลกแท้ว่าเว้ากันน่ะนะ
อื มค่ะ
เออ
ก็ไปเห็นตัวเลขพอดีบัด
ไปเห็นตัวเลขพอดีนำเบิ่งเครื่องบินตัวมันตกเนี่ยตกใกล้ๆนี่ล่ะว่าซั่นน่ะว่าแต่สิมีฝรั่งตายหยังเนี่ยว่าแต่ฝรั่งมันสู้กันน่ะนะในความคิด
อืม ค่ะ เลยไปเบิ่ง
เลยนำไปเบิ่งมันซะ
บาดนี้ซากเครื่องบินนั่นแตกมุ่นเบิดเลยบ่คุณลุง
ความคิด หัวมุนแผบแล้วครับแต่ว่าท้ายมั้นยังอยู่ยังท้ายมันยัง
โอ ค่ะ
งามอยู่ส่วนทางท้ายนั่นเออ
ค่ะ
เออ
ก็เลยไปเห็นตัวเลขอยู่หั้นเลยอื
เป็นตัวเลขอืม อืม
มค่ะ
อืม
ก็เห็นตัวเลขตัวสีแดงเนาะคุณลุงเนาะ
สีแดงตัวหนังสือมันเขียน UN เป็นภาษาอังกฤษนั่น UN นั่นสีขาว
UN
UN 859
โอ
ก็เลย้ว่าของมัน นำที่เท่านี้บ่คือจังได๋ขึ้นใจเจ้าของอะนะ
ค่ะ
อืม
โอ้ค่ะ
อืม หรือมันสิเป็นแนวทางเลขความฝันความโชคดีโชคลาภบ่ล่ะ
ค่ะโอ้แต่ว่าความฝันลุงคืนนี่สำคัญเนาะ
เออ เออ เออสำคัญนะ
ตัวเลขลุงคืนที่เห็นนี่มักสิตัวสีแดงประจำค่ะท่านผู้ชม
เออ เออสีแดงเลยว่าอืม
บ่ว่าจะเป็นเรื่องความฝันที่ว่าไปตึกแหเนาะคุณลุงเนาะ
อืม เออ ก็เป็นแหเออ
ก็เห็นตัวสีแดงอยู่ตีนแห
เออนั่นดิเออ
บ่ว่าจะไป ในป่าเขาหรือว่าในไสก็สร้างเนาะ
เออ นั่นน่ะอืม อืม
ลุงคืนนี่เพิ่นมักสิเป็นคนที่ มีโชคมีดวงอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับอืม
ซึ่งงวดผ่านมาตัวเลขนี่ออกทางหน้าเนาะคุณลุงเนาะ
ออกทางหน้า
ให้สามตัว
อืม อืม
แต่ว่าออกทางหน้าค่ะแต่ว่ารอบนี้ก็สีแดงอีกเนาะคุณลุงเนาะ
อืมอืมแต่ว่าก็ต้น ลองตัดเบิ่ง ครับครับครับอืม
ค่ะ คันแม่นตัดเลนนี่ก็8998 5995นี่ล่ะเนาะคุณลุงเนาะก็แล้วแต่
ครับครับครับเออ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 
FC มักเนาะ
FC มักแต่ว่า95กับ59นี่มันอาจสิเป็นเลขมงคลนะครับเด้องวดนี้
ค่ะ โอ้อื
คาดว่านะ
มค่ะแต่ว่าส่วนตัวลุงคืนนี่มักตัวใดในนี้
ก็ส่วนตัวก็มัก59นั่นแหละครับ
โอ
อืม้
มัก59แรงเลย
ครับครับอืมอืม
โอ้ ค่ะ ลุงคืนว่ามัก 59เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้พิจารณาเอาเนาะแบบบัดนี้ฝันเห็นผีเด็กน้อยบ่ลุงคืน
อือ อืออืม งวดนี้บ่เห็นครับงวดนี้บ่ทันเห็นผีเด็กน้อยอยู่ครับ
โอ้งวดนี้บ่ทันเห็นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับครับอืมอืม
ผีเด็กน้อยบ่ว่าจะเป็นผีเด็กน้อยหรือว่าผีผู้เฒ่าก็มิดซีรีเลย
เออ เออ นี่ทีรีงวดนี้บ่เห็นผีฝันเห็นแต่คน
อื ม
รบกันอยู่เห็นอยู่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าในเรื่องราวความฝันของลุงคืนนี่ทุกรอบนี่บ่เคยได้ตีตัวเลขยากเนาะคุณลุงเนาะ
เออ แต่บ่อยู่ในยากครับเห็นเป็นโตเลย
มีแต่เห็นเป็นโตเลยค่ะท่านผู้ชม
เออ ง่ายๆเลยครับอืม
ค่ะ
อืม
ก็จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของลุงคืนที่
ครับ ครับครับ
นำมาแบ่งปันในงวดนี้1สิงหาคม 2567 ค่ะ บาดนี้ทิมท้ายเนาะคุณลุงเนาะลุงคืนนี้มีตัวเลขตัวใดที่มักบ่ที่สิแบ่งปัน FC เฮาเพิ่มเติมมานอกเหนือจาก3ตัวนี้
ก็บ่มีแหละครับก็มีแต่ตัวนี้แหละครับเพราะว่าลุงคืนก็ซื้อแต่ตัวนี้แหละครับลุงคืนฝันตัวใดก็ซื้อนำนี่ล่ะซื้อคือกันครับครับ
อืม มีแต่ตัวนี้ตัวเดียวเลย โอ้ ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางความฝันลุงคืนเพิ่นปล่อยตัวเลขยามใดมักจะปล่อยหางเดียวเน้นๆเลยเนาะคุณลุงเนาะ
อืม ครับ อืม เออหางเดียวเน้นๆเลยครับอืม
สามตัวหางเดียวค่ะท่านผู้ชม
สามตัวครับแต่ว่าก็ FC ก็ตัดหน้าตัดหลังนะครับบนล่างนำแน่
ค่ะตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะคุณลุงเนาะ
ครับครับครับอืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอขอบคุณคุณลุงคืนเนาะค่ะเนาะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันและก็ตัวเลขให้
<coughs>
FC ของเฮาตลอดมาเนาะคุณลุงเนาะขอบคุณคุณลุงหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 859 ค่ะ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคมค่ะ 2567 ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่ลุงคืนเพิ่นนำมาแบ่งปัน FC ทางบ้านในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งงวดผ่านมาตัวเลขลุงคืนก็ให้เข้าไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเลขทางหน้าเนาะค่ะเนาะ ให้เลข 3 ตัวมาคือ 215 ค่ะ เลขออก 21 เนาะค่ะเนาะ มารอบนี้นี่ให้ 859 ค่ะ ฝันเห็นเครื่องบินรบค่ะท่านผู้ชม เครื่องบินรบ บินรบกันอยู่เทิงฟ้าพุ้นค่ะ บินรบกันอยู่เทิงฟ้า บาดนี้เครื่องบินตกลงมาพื้นดินค่ะท่านผู้ชม คุณลุงนี่ในความฝันนี่เพิ่นก็สิไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามีคนตายบ่ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยย่างไปเบิ่งค่ะ เบิ่งก็เห็นซากเครื่องบินเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เห็นซากเครื่องบินกองอยู่พื้นค่ะ แล้วก็เหลือบไปเห็นตัวเลขค่ะ ในซากเครื่องบินค่ะ เขียนว่า UN 859 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขนี่เป็นโตสีแดงคุณลุงเพิ่นว่า ส่วนโตหนังสือนี่เป็นโตสีขาวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของลุงคืนที่นำมาแบ่งปันในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าลุงคืนนี่ฝันตัวใดนี่มักสิบ่ได้ตีได้แปลยากเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเป็นตัวเลขเลยค่ะ ส่วนมากนี่ก็จะเห็นเป็นตัวสีแดงเลยเนาะค่ะเนาะ ตัดเลนตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของลุงคืนนี่บ่ออกข้างหน้าก็ออกข้างหลังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัดเลนเอาหมุนเวียนเอาใน 3 ตัวนี่ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆ ค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆ อยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถืกเลขรวยๆ กันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของลุงคืนเนาะค่ะเนาะ 859 ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ